I want to dream again. Take me where I've never been. I wanna go there. This time I'm not scared. Now I am unbreakable. It's unmistakable. No one can touch me. Nothing can stop me.
<laughs> ผมว่าฉันจะกลัวคนอย่างแกงั้นเหรอ มาเวอร์ชั่น2อะ วันนี้มาลุยเดี่ยว ไม่มีเพื่อน ไม่มีเพื่อนเลยฮะถูก ผมไม่มีเพื่อน วันนี้มาลุยเดี่ยวอะ <laughs> นึกว่าฉันกลัวคนอย่างแกงั้นเหรอ ผิดไปแล้ว คนอย่างข้าเนี่ยนะ KiritoGamer ไม่วันกลัวคนอย่างแกหรอก นะฮะ เราไปรวนวันนี้ ไม่กลัว ไม่มีความรู้สึกอะ จริงๆ ไม่มีเลย ลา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  You spin my head ว่าลา เดี๋ยวจะมีแบบหน้าขึ้นสยองขวัญให้หนึ่งครั้งนะ เดี๋ยวดูฮะ แม่มันไม่น่ากลัว ตกสิ เป็นไง ริวสัมผัสได้ เนี่ย เดี๋ยวเรา <laughs> ผมไม่บอก สภาพวันฟักอุ้ยอุ้ย <laughs> อุ้ยเราความหน้า โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวรอ เดี๋ยวมี เมื่อกี้จะฉะนะฮะ มันลุกขึ้นนี่ผมไม่มีขู่อ่ะ ยังไม่ขู่ฮะ ถ้ามันขู่แล้วมันแบบ มันอยู่ไม่ได้ เอ้ย เดี๋ยวเราเดินชิดไว้ มันไม่ขู่วะ ถ้ามันไม่มาสักที มันมาแล้ว เฮ้ย นายสบายดีหรือเปล่า นายสบายดีหรือเปล่าครับ โอ้โห สบายดีนี่หว่าเสียงดีขนาดนี้ สำลักเลย โอ้โห สบายดีฮะ ดูจากเมื่อกี้ฮะ สบายดีนะฮะ แห้งไอเลยฮะ ดูจากเมื่อกี้นะฮะ ถ่ายแล้วเว้ย สองอันแล้วเว้ย สองอันแล้วเว้ย หาย หาย สองอัน สองอันแล้ว สองอันแล้ว หาพับ เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว สามแล้ว สามแล้ววิ่ สามแล้ววิ่เอาดิเอาดิ เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า รัวรัวรัว แหม คุณท่านไม่มาแล้วคุณท่าน คุณท่าน คุณท่านหายไปไหนแล้ววะ โอเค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 ไปเลยไปเลยไปเลย อะไรวะ แหม ผมนี่กลัวเนี่ย กลัวมากคุณท่าน คุณท่านอยู่ไหนอะคุณ รอคุณท่านนะ อยู่ไหนวะคุณท่าน อยู่ โอ้โหอยู่เนี่ยอ๋อไม่เจอโอ้โหมันวิ่งเร็วเว้ยไปแล้ว โอเคเรามีเพื่อนนะเราไม่ต้องกลัวเราเนี่ยเพื่อนเราเนี่ยเห็นไหมน่ารักเลยเดินมามีการเดินชนต้นไม้ด้วย มีเครื่องเล็กน้อย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยมันเดินเร็วจังวะ เฮ้ยหายเอาหายไปไหนอ๋ออยู่นี่โอเค ไปกันเลยซุปเปอร์ซุป ซูเปอร์ซุป ซุป ซุป มันไม่มีภาพหลอนอ่ะติดวิญญาณอะไรเงี้ยมาสิ เอาภาพนั้นมาสิอุ้ย เฮ้ย จับจับ ได้แล้วเสียโอเคไปละ เสียแล้ววิ่ เอ้า นายหายไปไหนแก นาย อย่าทิ้งเราไว้อย่างนี้สิ นายนี่เป็นคนดีจริงๆเลยตามเรามาทุกที่เลย ไปดีกว่าเราไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับนาย แต่ขอให้นายตามมานะเราอยากมีเพื่อนเอา เรารอครับเรา เขานำทางให้นะคนนี้ เดินชนต้นไม้ด้วย เขานำทางอะอย่าไปกลัวเขานำทางให้ นะ รู้สึกจุดเริ่มต้นนี่หว่าโอ้ ทำไมทางนี้ เงาคนนำทางหาย สงสัยไปเก็บให้เราอะเขาไม่หาเก็บเองอะ เห็นไหมโอ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอ้าหายอะไรวะ หายไปไหนแล้ววะเดี๋ยวก่อนเราไปบ้านเทเลทับบี้อะ โอ้โห มันต้องเห็นในตัว นั่น แล้วตกลงอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะ อาจจะ อ้าวอะไรวะ อะไรวะเนี่ยอ้าว อ้าว อุ้ย